สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งอำเภอตาคลีนครสวรรค์ได้ทำการทดสอบรถ Misubichi Strada รุ่น G WAGON เครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี ก่อนการติดตั้งได้มีการทดสอบว่ารถจะกินน้ำมัน กี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ผลสรุปว่ารถคันนี้กินน้ำมันเจ็ดกิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งมีค่าใช้จ่ายค่าเชื้อเพลิงอยู่ที่ สี่บาทยี่สิบแปด สตางค์ หลังจากที่มีการติดตั้ง อุปกรณ์ร่วมของร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งไปแล้วนะครับวันนี้มาทำการทดสอบเพื่อหาข้อสรุปว่ารถคันนี้จะสามารถประหยัดได้เท่าไหร่ เช่นเคยนะครับการทดสอบเราใช้ความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา
สิบกิโลสิบเอ็ดโลพอดี
อ่ะสิบเอ็ดกิโลนะครับ ดูน้ำมันกันนิดนึง ถ้าของเดิมนะครับก่อนการติดตั้งแน่นอนที่สุดน้ำมันนั้นหมดไปแล้ว นะหนึ่งลิตรแต่ขณะนี้ยังเหลือน้ำมันที่จะเดินทาง ทำการทดสอบได้นะครับสิบเอ็ดกิโลกว่าแล้ว ซึ่ง หลังจากที่ น้ำมันใกล้ๆจะหมดจริงๆผมจะตัดภาพให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้น้ำมันที่เหลือในขวดนะครับเหลืออีกเพียงเล็กน้อย การเดินทางที่มาถึงกิโลเมตรที่เท่าไหร่แล้วครับ
สิบสี่กิโล
สิบสี่นะครับสิบสี่เกือบสิบห้ากิโลต้องขออภัยท่านผู้ชมจริงๆเนื่องจากว่า รถนั้นวิ่งย้อนแสงในช่วงเย็นๆนะครับเกือบจะเห็นดวงตะวันเลยทีเดียวฉะนั้นการทดสอบในวันนี้อาจจะ ถ่าย เลขไมล์ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เราจะเน้นกันที่ขวดของน้ำมัน นะครับซึ่งขณะนี้ใกล้ ใกล้หมดแล้วนะครับแต่ก็ยังเดินทางไปได้น่าจะได้อีกหนึ่งกิโล นะครับเป็นอย่างน้อย กี่กิโลแล้วครับ
ห้าโล
สิบห้ากิโลนะฮะ ท่านผู้ชมครับเราวิ่งมาถึงตรงนี้นะครับ
กี่กิโลแล้วครับ
น้ำมันหนึ่งลิตรที่เราเตรียมมาเพื่อการทดสอบรถคันนี้
สิบห้ากิโล
สามารถเดินทางมาได้สิบแปดกิโลเมตรนะครับสรุปว่ารถคันนี้ น้ำมันหนึ่งลิตรนั้นเดินทางได้ถึงสิบแปดกิโลเมตรต่อลิตร มีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยแล้วสองบาท เศษๆนะครับ รวมถึงค่าแก๊สอีกหกสิบสตางค์ถึงแปดสิบสตางค์ฉะนั้นรถคันนี้จากเดิมทีหนึ่งกิโลเมตรมีความสิ้นเปลืองสี่บาทยี่สิบแปดสตางค์ ก็จะ ประหยัดไปได้อีกครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับคือสองบาทยี่สิบหกสตางค์ ทั้งหมดนี้เป็นการทดสอบรถ Misubichi Strada รุ่น G-Wagon นะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ เราทดสอบ การสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงแล้วนะครับขณะนี้เราทำการ test load อัตราความเร็วของรถนะครับ ว่าเครื่องยนต์จะมีปัญหาหรือไม่อย่างไร อัตราการเร่งเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ก็ดีอ่ะ
เร่งขึ้น
ก็ดีเร่งขึ้น
ไม่เกิดกระจก